สวัสดีครับ เอฟ ซี นะตีมีดเดินป่าครับ ตอนนี้นะตี อ่าอยู่ที่กาดนัดจีนยูนานครับ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวดูตลาดเช้าครับ เป็นตลาดของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือนาตีก็มาครั้งครั้งแรกนะครับ กาดนัดจีนยูนานตอนนี้มันเป็นสถานที่ใหม่นะครับ คือเขาย้ายจากที่เดิมครับ ที่ใหม่ก็จะอยู่ที่ท่าแพครับ คือย้ายมาจากที่เดิมอีกไม่ไกลมากนะครับ ตรงนี้จะอยู่ท่าแพหรือว่าเป็นซอยหลังตันตะพันเก่าครับ มาดูบรรยากาศอ่ะบรรยากาศภายในตลาดกันนะครับ นี่ครับ เป็นกาดนัด วันศุกร์ครับ กาดนัดวันศุกร์ตอนเช้าครับ นาตีแนะนำให้มาตอนเช้าๆเลยนะครับ เพราะว่าสายๆเนี่ยของบางอย่างจะเริ่มหมดแล้ว จริงๆมันมีตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเที่ยงครับ เที่ยงวันนี่ก็น่าจะวายแล้วครับ แม่ค้าพ่อค้าเริ่มจะเก็บของกันแล้ว นี่ครับบรรยากาศโดยรวมครับ กว้างมาก มันจะมีของเขาเรียกว่า พืชผลหรือว่าของกินเล่นอาหารของ ชนเผ่านะครับ ชนเผ่าของพี่น้องชนเผ่า ของแปลกๆก็มีเยอะนะนาตีได้ข่าวมาอย่างร้านแรกมาดูครับ นี่เป็นเครื่องเทศ ตรงนี้เป็นมะแข่น อันนี้เป็นลูกอะไรเนี่ยนาตีไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ แป้งแบบนี้ครับ อันเนี้ยเห็นไหมครับ มันคืออะไรเห็นไหมครับ แปลกๆใหม่สำหรับนาตีเลยนะครับ มาครั้งแรกเหมือนกันครับ โอ้ น่าเดินครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินวนซ้ายกันก่อนนะครับ เดินวนซ้าย โอ้โห ผลไม้ ทุเรียนยังมีอยู่นะครับเนี่ย อ่ะเพื่อนๆฟังเสียงแม่ค้าครับ
กันแต่ฟันนั่นเอง
น่าจะเป็นคนไทยใหญ่นะครับ อืม ซาลาเปาหมู
สั่งได้เลยนะคะ
ขายยังไงครับ
แปดชิ้นห้าสิบบาทค่ะ
แปดชิ้นห้าสิบบาท น่าทานครับ นี่ดูต้นหอม โอ้ ต้นหอมนี่ต้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย ไก่บ้านนะครับ โอ้ ไข่ ไข่ไก่บ้าน ลูกเล็กๆ อืม ทานแล้วมีประโยชน์นะครับ ลูกไก่บ้าน ก็เป็นพืชผักสวนครัวนี่เยอะเหมือนกัน กับผลไม้นี่เยอะเลยครับ
มันเมืองเมืองหรือว่า
ทางเดินนี่จะมีนะครับ ที่น้าตีเดินเนี่ยซ้ายมือเป็นแถวที่หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอยู่ห้า ห้าแถวนะครับ ห้าทางเดินนะครับ
มึงต้องไปเดินตลาดที่กูไปกับพี่เจน
น้าตีอาจจะพา อาจจะพาเดินไม่ทั่วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ให้ เพื่อนๆให้ เอฟ ซี น้าตีได้ดูกันนะครับ ให้ดูกล้วยหอมครับ ไม่แพงนะเนี่ย สี่สิบเอ็ด บาทกล้วยหอม โอ้ เนี่ย สวยๆเลยครับเนี่ย สี่สิบเอ็ด บาทนะครับ สายคลีนนี่ต้องอย่างนี้เลย เดี๋ยวน้าตีก็จะแวะซื้อ ช่วงนี้น้าตีเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ ก็ ลดไขมันหน้าท้องเนาะ จะเร่งกล้ามเพิ่มกล้ามหน่อย แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าด้วยอายุ ก็จะห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ ซาลาเปา โอ้ อืม กิมจิ
这普多是有多少？一摞，一摞，一摞八百，八百哈。
โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อาหารอิสลาม เนื้อน้ำค้าง เป็ดน้ำค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวมองมุมนี้ดีกว่า เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อกี้มันย้อนแสง โอ้ย ดูครับ คือ เขาหมักแล้วเขาเอามา ผึ่งไว้ห้อยไว้ทำเหมือนกับเป็นแดดเดียวหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เอฟ ซี ที่รู้จักอาหารประเภทนี้ก็คอมเมนต์บอกน้าตีหน่อยนะครับ นะ เออ อืม เนี่ยเนี่ยฟังเพื่อนๆฟังดูพ่อค้าแม่ค้าพูด
去没有啦？这个这个，我跟你讲，这个
เป็นพี่น้องชนเผ่านะครับ มาขายของ แค่มีเกาลัด เนี่ยมีของแปลกๆเยอะเลยนะครับเพื่อนๆมาดูเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เหมือน ยังไงอะ ไส้กรอกนะครับ และเป็นวิธีการถนอมอาหารนี่ครับหมูสามชั้น ตรงตรงนี้เขาเรียกเป็นหมูอะไรครับ หมูน้ำค้าง เขาเอาไปลมควันหรือตากแดดครับเนี่ย อ๋อ
โลหกสิบบาท
เก็บไว้ได้นานไหมครับ โอ้เก็บไว้ได้นานเนี่ยคือเป็นวิธีการถนอมอาหาร คือน้าตีดูคลิปที่ประเทศจีนหรือว่าเวียดนามที่เขาทำกันก็น่าจะกรรมวิธีการนี้ครับ แล่เนื้อหั่นเนื้อเสร็จแล้วก็เอาไปย่างบนเตาควันครับเนี่ย ย่างควันย่างไฟแล้วก็ มาผึ่งไว้ เป็นวิธีการถนอมอาหารเนี่ย เออนะเข้าท่า เก็บไว้เป็นเดือนๆนะครับที่เห็นใน ช่อง YouTube ของต่างประเทศเขานี่นี่ร้านนี้ก็มีครับนี่ครับ โอ้ย ลายฟีดอย่างดีเลยครับ โอ้โห
ฮะ
แบบนี้ขายขายยังไงครับ
กิโลหนึ่งสี่ร้อยหกสิบถ้าแค่หนึ่งนี่มีหนึ่งโล
กิโล กิโลสี่ร้อยหกสิบแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนั้นกุนเชียงคุณจริงค่ะ
กุนเชียง
กุนเชียงยูนาน
กุนเชียงยูนานขายยังไงครับ
กิโลหนึ่งสี่ร้อยหกสิบเหมือนกันเนี่ย
โอ้กิโลสี่ร้อยหกสิบเท่ากัน
อันนี้แค่หนึ่ง แค่หนึ่งนี่หนึ่งโล
อืมเป็นหมูใช่ไหมครับ
หมูค่ะ
โอ้สี่ร้อยหกสิบครับเพื่อนๆเนี่ยถุงนี่หนึ่งโลครับ
มี มีเผ็ดกับไม่เผ็ด
อืม
ถ้าอันนี้นี่เผ็ดถ้าอย่างนี้นี่ไม่เผ็ด
ถ้าเผ็ดนี่ก็สีเขาจะเนี่ยครับเหมือนกับมีพริกอ่า
สีจะสวยสวยหน่อยแบบนี้
มีพริก แต่แบบนี้นี่ไม่เผ็ด
ใช่ หมูนั่งค้างก็สี่ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาตีต้องลองซื้อไปชิมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้เห็ดเห็ด
อ๋ออันนี้เห็ด
สี่ร้อยหกสิบ
อ๋อตัวนี้เห็ด
อันนี้ขายยังไงอ่าคุณช่างอะ จะเอาโลก็สี่ร้อยหกสิบถ้าจะเอาชิ้นสองชิ้นก็จ้างดู เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็สี่อ่าหนึ่งโลถ้าอย่างนี้หนึ่งโลใช่ ถ้าจะเอาชิ้นสองชิ้นก็ตามราคาไป
นี่ ลูกค้ามาซื้อกัน
ชิ้นสอง
ต้องอร่อยแน่นอนครับต้องอร่อยแน่นอนเดี๋ยวไม่พลาดครับนาตีซื้อครับ คือบอกไว้ก่อนคือมันไม่มีที่จอดรถนะ คือเมื่อกี้นาตีต้องนั่งแกร็บมาครับนั่งแกร็บก็ บ้านบ้านนาตีอยู่ที่กาดประตูเชียงใหม่ครับก็ นั่งแกร็บมาก็ประมาณห้าสิบสี่บาท ไม่แพง นั่งแกร็บมาสะดวกสบายครับเพราะมันไม่มีที่จอดรถครับ โอ้ไก่ดำ อืม นี่ไก่ดำหอมนะครับถ้าไก่สดๆเนี่ยมันจะหอมเนื้อไก่ เนี่ยหอมแบบ อืม ครับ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  นี่ไข่ ไข่ไก่บ้าน ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละหนึ่งร้อยบาทโอ้ มีประมาณสิบฟองก็ฟองละสิบบาท เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไข่ไก่บ้านมันแพงเมื่อก่อนน้าตีขายฟองละห้าบาทนะ ส่งให้แม่ค้าแถวบ้าน โอ้ไก่ดำ ไก่ดำมองโกครับเนี่ยดูงอน นี่ ปลาแม่น้ำก็มีครับ ปลานวลจันทร์ มาแล้วครับตอนนี้เป็นแถวที่สามนะครับตรงนี้ตรงกลางนะครับแถวที่สามละแถวที่สองนะตีเดินได้แค่ครึ่งแถวนะ นี่ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวนาตีก็มากินกาแฟตรงนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า นาตีเป็นคนชอบเดินตลาดครับชอบเดินตลาดชอบหาของแปลกๆกินนะ ชอบ ลองไปเรื่อยๆ นี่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 ตรงนี้ครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกขนมข้าวโพดทอดเหรอครับ
ข้าวโพดทอดค่ะ
อ๋อข้าวโพดทอดแผ่นละสิบห้าบาท
หาทานยากนะคะ ขนมสูตรโบราณจริงๆค่ะ ม
อืมี
ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดหวานสีเหลืองนะคะ มาโม่ มาทอดไม่มีนม ไม่มีเนย ไม่มีไข่ค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็อร่อยได้ อันนี้เป็นข้าวสาลีข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ
เอามาโม่แล้วเอาใบมันห่อค่ะ
เอามานึ่งใช่ไหมครับเป็นแบบนึ่ง
ก็จะ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ
เอออันนี้น่าจะเป็นอาหารคลีนเลยนะตัวนี้อาหารคลีน
ขายชิ้นละห้าบาทค่ะ
ครับ เดี๋ยวแวะมาซื้อครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับครับผม
ค่ะ
นี่เจออีกแล้วนี่ครับ เจออีกแล้ว หมูน้ำค้างครับหมูน้ำค้างเอออันนี้เป็น เนื้อหมูหั่นชิ้นแล้วครับเนี่ย หมูน้ำค้างเป็ดน้ำค้าง ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปของประเทศจีนหรือเวียดนามครับเขา เขาฮิตกันครับฮิตกันทำในแต่ละบ้านเลย โอ้เจ้านั้นเดี๋ยวเจ้านั้นนะตียังไม่ได้เดินดูเลย เครื่องเทศนี่มีเยอะมากครับเนี่ยเป็นพวกเครื่องเทศเห็นไหมครับ ที่วางอยู่ เครื่องปรุงต่างๆใครที่ต้องการเครื่องปรุงต่างๆอาหารแห้งนะมาที่นี่ได้เลย นี่ตรงนี้เป็นมันฝรั่งมันญี่ปุ่น มีเครื่องประดับก็มีครับพวกกำไลครับสร้อยคอเป็นเงินแท้นะครับ อ่าค่อยๆดูกันไปนะครับนะค่อยๆเดินดูกันไป ใหม่ทั้ง เพื่อนๆและใหม่ทั้งน้าตีนะครับครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน จริงๆมันก็กว้างนะคะแต่ว่า โดยที่ว่าน้าตีจะไปเดินตลาดมาหลายที่ก็ เลยดูที่นี่ ไม่ได้กว้างอย่างที่คิดเท่าไหร่นะครับ อ่าตรงนี้เป็นแถวที่แถวที่สามนะครับหมดแถวที่สามแล้วเดี๋ยวเราจะ พาเดินลัดตรงนี้เลยเป็นแถวที่สี่ เฮ้ยเจอมีดด้วยครับนี่ ขายมีดขายหินลับมีดด้วย มีหลายแบบโอ้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้น่าจะเป็นมันสำปะหลัง โอ้โหสวย โอ้จริงๆมีหกแถวครับ แถวที่สี่อยู่ตรงนี้แถวที่ห้าแถวที่หกตรงนู้น พาเดินแถวตรงกลางกันก่อนครับ นี่ดูตะกร้า เท่นะครับในนักท่องเที่ยวเอาตะกร้าแบบนี้มา สะพายแบบนี้เลย <laughs> อย่างอย่างเท่เนี่ยนะครับ ไม่กล้าทักครับเดี๋ยวเขาพูดภาษา ประเทศบ้านเขามาเลย <laughs> ตอบโต้กันไม่ได้นะ เออ อะโวคาโด อืมอันนี้ลูกอะไร อันนี้ลูกอะไรครับ
อันนั้นมะวาวครับ
มะวาวเหรอครับ โอ้มะวาว มะวาวเดี๋ยวต้องไป search ใน Google ก่อนว่ามันแปลว่าอะไรมะวาว <laughs> ผลไม้แปลกๆของแปลกๆเยอะนะครับมะเขืออะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย นะ นะแนะนำให้มานะแนะนำให้มาครับ แนะนำให้มาเลยครับ ไม่จำเป็นต้องไป บนดอย <laughs> นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปบนดอย เขารวบรวมมาให้อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ระยะค่ะ
อ๋อ โซนด้านนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วครับ โอ้ นี่ขึ้นชื่อเลยครับเนี่ย น้าตีเห็นที่เขารีวิวกัน เต้าหู้ เป็นแบบเส้นก็มีนะครับ เป็นแบบเส้น อืม นี่มีขายมีดด้วยครับ มีขายมีด ขายดีไหมครับ
อืม
พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่โอ้ นี่มีดการเกษตรครับ
การการเส
นะ
ทำครัว
เพื่อนๆแวะมาดูได้เลยครับอยู่หลังสุดนะครับของตลาด
ทำไร่
จีนยูนาน มันมีอีกชื่อเขาเรียกว่าชื่ออะไรครับ ตลาดจีนยูนานครับ เนาะ
เออ
ตลาดห่อ ตลาดอะไรครับ เห็นเห็นเขาพูดกัน
มันเป็นจีนจีนยูนาน
ครับ
เขาจะเรียกยูส่วนมากจีนยูนานค่ะตลาดจีนยู
จีนยูนาน
จีน
นาน
ครับ
ยูนาน
โอ้ นี่มี อย่างเล่มนี้ขายยังไงครับ
ตัวนี้อยู่สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทด้ามไม้ไผ่นะครับ
ใช่เป็นสินค้าโอท็อปครับของจังหวัดเชียงราย
สินค้าโอท็อป ของเชียงรายนี่
ครับอันนี้ของ
อยู่ เวียงเชียงรุ้งหรือเปล่าครับหรือว่า
อันนี้ของแพร่ครับ
อ๋อ
เชียงราย ที่ไหน
อำเภอพาน
อำเภอพานอ๋ออำเภอพาน
อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ
โอเค โอเค อำเภอพาน ตัวนี้ ของเชียงรายนี่มีกลิ่นอายเหมือนของ อ่า
ตองแปดสัญลักษณ์
ของบ้านไอ้บ้านล่องไคเนาะ พะเยา คล้ายๆกันเลย
อำเภอพานครับ
อืม แต่ตัวนี้เป็นของแพร่
ใช่
โอ้ เยอะนะเนี่ย มีเสียม
มีดอยุธยาก็มีอรัญญิก
ครับ อืม
อรัญญิกด้านนี้เลย
ปกติขายออนไลน์ไหมครับ
ไม่ได้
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 ขาย
ขายนะในเฟซไม่ได้ขายในเฟซเลย
ขายครับไม่ได้ค่อยขาย
อ๋อ ขายตามตลาดนัด
แต่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่มีเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี น้าตีที่อยู่เชียงใหม่ก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ มีทุกวันศุกร์นะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ มาเดี๋ยวนาติจะพาไปดูอีกฟากเนี่ยนะครับ ตลาดจีนยูนานจะมีอยู่สองฟาก ฟากที่ นาติพาเดินไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นผักผลไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ส่วนอีกฟากนึงจะอยู่ตรงข้ามกันนะตอนนี้ได้ข่าวว่าเป็น มีแต่ของกินนะเออได้ข่าวว่ามีแต่ของกินดูครับที่นาติบอกว่ามันไม่มีที่จอดรถแต่ไม่มีจริงๆนะครับ ดูครับ มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ อ่า นี่เนี่ยเนี่ย มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ ไม่มีที่จอดรถจริงๆ อืมโซนนี้เป็นของกินจริงๆนะครับ นี่มาเจอร้านแรกก็จะเจอโรตีโอ่งครับ โรตีโอ่งอาชาย่างเนื้อ โอ้โห น่าทาน อืมอืม อ่าค่อยๆดูกันไปนะครับ อ่ามีที่นั่งกินด้วยนะ มีที่นั่งกินด้วย เดี๋ยวก็คงจะ นั่ง ทานข้าวเช้ากัน ในนี้แหละครับ โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เหมือนกับก๋วยเตี๋ยว เหมือนก๋วยเตี๋ยว แต่เส้นมันไม่ใช่
อ่า คิวนะ
เขาเขาเรียกชื่ออะไรครับ
อันไหนคะ
อ่าเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแบบนี้เป็นเส้นเยเส้นน้ำแช่เส้นข้าวซอยหนักอ่ะ
โอ้ มัน มันก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ว่าเส้นเส้นเขาจะแปลก
เส้นข้าวซอยหนักจ้า
เส้นข้าวซอยหนักอ๋อ
ของหนูกินนี่แป๊บหนึ่งนะ พี่เท่าไหร่คะ
เออมันมีความแปลก
ดับบอย
นี่ครับเห็นไหมครับ
อันนี้อ่ะเล่าแหละ ตัวกูเปียวตะบวนอะไรเซนตะบวน
แค่หมูถุง
ว่าตาเนี่ย เจ้าแค่หมูถุงสับ
อืมน้ำหอมมาก
อันนี้จะตาตะบวยว่าตาตะบวยเนาะ ตัวกูเปียวตะบวน
น้ำหอมมาก
ฮะตะบวยน่ะ เออ เดี๋ยวได้กูเออ คนละเจ้าละ
ป่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อครับ อุ้ยตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้เรียกชื่ออะไรครับ ข้าวคนร้อน อืม ของแปลกๆ ข้าวคนร้อนนะครับ โอ้นี่เป็นอาหารอิสลาม แกงอ่อมยูนาน เดี๋ยวแป๊บนะครับ งงนะครับ แกงอ่อมยูนาน อืม แกงอ่อมยูนานแต่คนอิสลามขาย นะ ก็งงๆอยู่ นิดหน่อย นี่ของแปลกๆนั่นเลย เต้าหู้เน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอ้ย ของแปลกๆแล้วมันน่ากินนะ สีสันนะครับ ดูสีสันน่ากิน นี่คือเมนูอะไร
อันนี้เต้าหู้อบซอสค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกชื่ออะไรครับ
อันนี้คือ
အဲ့မှာပြောတာလေအဲ့ညက်ခောက်ဆွဲဟိုဟာတဲ့တပီအဲ့ဟာနဲ့တခုနွေးနဲ့လို့
อืม มีสองสี
เขาแรงฟืนค่ะ
ข้าวแรมฟืนเหรอ
နွေးဟိုလေ
ข้าวแรมฟืน
ဟိုခောက်ဆွဲညက်ညက်
ข้าวแรมฟืนมีสองสี เนี่ยอย่างที่อาติพูดแล้วไม่จำเป็นต้องขึ้นดอยแล้วครับ บางคนสะดวกมาที่นี่จบเลยนะครับ คือทุกวันศุกร์ นี่เขาจะใส่ถ้วยแบบนั้น ถ้าทานที่นี่ใส่ถ้วย แต่อันนี้คือใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ข้าวแรมฟืน นู่นตรงนู้นก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่นาตีพาไปดูเมื่อกี้ โอ้ มันต้องชิมนะ มาถึงที่แล้วต้องชิมทุกอย่าง อืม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  โอ้นั่นคืออะไร <laughs> ของแปลกๆเยอะครับ เวลาเราถามเราถามแม่ค้าบางทีจะสื่อสารกันยากหน่อยครับ บางทีน้องเขาก็กำลังเรียบเรียงภาษาว่าถ้าเป็นภาษาคนข้างล่างเนี่ยเขาจะ พูดว่าอะไร เรียกชื่อว่าอะไรนะครับ
หมดดูกำไรมากเหรอ มาเอามาทำไม โรตีไหมคะ
อ่าอันนี้จะเป็นโรตี มาไปดูตรงนู้นกันต่อครับ ก็น่าจะหมดแล้วถ้าเป็นโซนของกินนะครับฝากตรงข้ามตลาดนะครับโซนของกินก็ หมดละมีไก่ต้มน้ำปลานะแล้วก็ โคขุนย่าง อ่า
อ๋ออ๋อ
อ่ะบรรยากาศโดยรวมฝากนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่า ท้ายคลิปนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวตลาดประมาณนี้นะครับตลาดที่เป็นอของขายของกินของใช้เป็นของพี่น้องชนเผ่านะครับก็แวะมาได้ที่ตลาดจีนยูนานนะครับหรือถ้าเป็นภาษาเมืองก็เป็นกาดนะครับกาดจีนยูนานนะครับจะอยู่หลังตันตะพันเก่าครับปักหมุดนะครับปักหมุดแล้วก็ เขาเรียกว่าเรียก driver เรียกแม็กซิมเรียก Grab เรียกอะไรเงี้ยมาได้นะครับถูกนะครับห้าสิบบาทไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบนะครับนะเขาก็มาส่งที่เพราะว่าที่นี่มันไม่มีที่จอดรถนะครับที่จอดรถก็ อ่ะแนะนำให้มาเที่ยวกันมีทุกวันศุกร์นะครับ ช่วงเช้าๆนะช่วงเช้าๆแล้วก็อย่าให้เกินเที่ยงนะครับอย่าให้เกินเที่ยง ตอนนี้ที่น้าตีอยู่นี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับของยังเยอะอยู่นะครับนะเพื่อนๆสนใจมาเที่ยวก็แวะมาได้อ่ะวันนี้น้าตีต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ